สะเก็ดเงินดีขึ้นได้ไม่ต้องพึ่งยา ถ้าเริ่มจากตรงนี้ แสบคันลอกอักเสบเรื้อรัง ลองวิธีนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใช้ยานะคะ ถ้ายังไม่เปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ สะเก็ดเงินไม่หาย เพราะถ้าเรายังทำแบบเดิม มีพฤติกรรมเดิมๆ อยากดีขึ้นต้องเริ่มจาก สี่ อย่างนี้ หนึ่ง งดอาหารที่กระตุ้นการอักเสบ สอง ดื่มน้ำให้พออย่างน้อย สองถึงสาม ลิตรต่อวัน สาม หลีกเลี่ยงความเครียด สี่ พักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าเริ่ม สี่ อย่างนี้ อาการของเราก็จะเบาลง แต่ยังไม่หายขาดนะคะ การปรับแล้วจะทำให้เราดีขึ้น มันต้องปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราด้วย ให้กลับมาแข็งแรง กลับมาทำงานได้ปกติ เราจะไม่เป็นและกำเริบอีก แต่การฟื้นฟูต้องปรับสี่ข้อนี้ ควบคู่กับการใช้วิตามินในการดูแล และมีสารอาหารให้เพียงพอกับร่างกาย เมื่อร่างกายของเราได้รับวิตามินและสารอาหารที่เพียงพอ ซึ่งเข้าไปดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา ภูมิคุ้มกันของเรากลับมาแข็งแรงและทำงานได้ปกติ อันนี้ก็คือการที่เราแก้จากต้นเหตุ และอาการคัน อาการแสบ อาการอักเสบก็คือจะค่อยๆดีขึ้น และก็จะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ สำหรับใครที่สนใจอยากให้อาการดีขึ้น สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้นะคะ ว่าอยากดีขึ้น เดี๋ยวซาแนะนำวิธีดูแลตัวเองให้ค่ะ